หักรักบ้าน ผู้รักสมรักษา จงปกปักรักษา อยู่เย็นเป็นสุข เจริญงอกงาม สู่ชุมชน ให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง นะครับให้เวลาบอ ผู้ยาเพิ่นมาเที่ยวหมากเที่ยวผู้
อยู่เนาะ ที่สองพวกนี้เนาะ
เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆใส่ระบบไฟ
ที่ องค์กรไม้แสดงความยินดีเรียนเชิญ ขึ้นมาขึ้นมา
เข้าสู่วาระนะครับ เรื่องประกาศของ สี่จุดสามการเลือกเลขานุการสภาตรงนี้ก็ผ่านไปก็ ตามท่านผู้บริหาร จะมีนโยบายต่อที่ประชุม
เราได้ดำเนินการตามขั้นตอนนั้นเรียบร้อยแล้วผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ แล้วก็ ในข้อ ระเบียบที่
เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เขารับหน้าที่ให้ประธานสภา เรียก
สภาเพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติและแก้ไขปัญหาบางอย่างได้ทำ เป็นกรอบรูปเล่มนะครับ ส่ง
ตะกี้เป็นไรก็เนียนบ่
ตัวตัวน้อยมันนี่แหละน้อยมันนี่แหละมัน
ฉีดตัวมันเป็นหรือว่าฉีดตัวมันท่านเนี่ย
ฉีดป้องกันซุ่มบ่ทันเป็น
ฉีดตัวอื่น
ตัวอื่นแต่ว่าตัวเปลี่ยนเราต้องรักษาตามอาการ เอออ้วนมันคอยว่ากินยาเนี่ยนี่ที่นี่นี่ตัวรู้ตัวทางนี้เป็นหลายครับถ้าแม่เสร็จเลยยังว่า
บ่มีหูจิว่าติ
เออตายบักหลายตัวมันมันมาเบิ่งหอดไทยบ่ได้จังได๋ผมว่า แม่นตายหลายตัวแล้วเนาะก็เฉพาะตำบลข้ามแก้วเนี่ยห้าหกตัวแล้ว
อยู่
ไปดึงว่าเป็นตัว
ตำรวจแล้ว
มันก็ดี
ส่งตัวส่งตัว
แต่ว่ามันแหงบ่แตก
เพราะว่า
ส่วนบางทีเห็นน่ะ น้ำมูกกับตายใหญ่เลย
นี่เราตะลุโตนคืออย่างหาวนี่ตามภาษามัน
ซึมตลอดทั้งจะซักกินอาหารได้ตลอด
แต่แตกแล้วไม่มีปัญหาครับ
จังว่าซื้อยามาพ่นตลอดเนี่ยนี่ ภารกิจเร่งด่วนหลังจากที่ผมเข้าแถลงนโยบายแล้วก็จะดำเนินการเรื่อง น้ำประปาอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการเร่งด่วน รวมถึง โรค ภัย ที่เกิด จากสัตว์นะที่กำลังระบาดอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นปัญหา ของเกี่ยวกับวัวนะครับที่ล้มป่วยในเขตพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเบื้องต้นผมก็ได้มอบหมายให้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับออกพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ไปสองสามครั้งแล้วนะครับก็คาดว่าคงจะได้ดำเนินการโดยเร่งด่วนเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับ ซึ่งก็อยากฝากทาง ตรงนี้เองนะครับหน่วยงานหลักทางปศุสัตว์ก็ไม่ ได้เข้ามาสนับสนุนเท่าที่ควรนะและ ข้อมูลก็ไม่เป็นตามข้อเท็จจริง มีสัตว์ล้มตายก็ไม่ได้แจ้งไม่ได้รายงานนะครับโดยเฉพาะตำบลคำเหมือดแก้วของเราเนี่ยก็ล้มตายไปสี่ห้าตัวแล้ว ทางบริษัทก็ว่าไม่ไม่มีข้อมูลตามที่เสนอข่าวมา ฉะนั้น จำเป็นท้องถิ่นเราต้องได้ รีบเร่งดำเนินการนะครับให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเร่งด่วนนะครับ